ยังมีอีกด้านของพลเมืองอาเซียนที่ได้รับประโยชน์และถูกผลกระทบจากการเติบโตทางเศรษฐกิจ ประชาคมอาเซียนกำลังนำพาความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาถึงพลเมืองทั้งสิบประเทศ พลเมืองบางส่วนได้ประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น แต่ก็มีผู้สูญเสียประโยชน์และได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ที่ประเทศเวียดนามในเมืองโฮจิมินห์ สาวน้อยพูดได้ถึง สิบห้า ภาษา นี่คือตัวอย่างหนึ่งของการใช้ภาษาต่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนเท่านั้น แม้จะยากจนก็สามารถเปลี่ยนความยากจนให้เป็นโอกาส เพราะเธอได้เรียนรู้หลายภาษา นักท่องเที่ยวเป็นสิ่งหาไม่ได้จากในห้องเรียน
ปัญหาสังคมจะรุนแรงถ้าไม่ได้รับการวางแผนที่ดี เนื่องจากจะมีขยะจำนวนมากมากขึ้น ปัญหาการแบ่งชนชั้น ถ้าคนไทยทำงานกับคนต่างชาติที่ด้อยกว่า อาจจะมีการแบ่งชนชั้นกันได้ จะมีชุมชนสลัมเกิดขึ้น และอาจจะมีพม่าทาวน์ ลาวทาวน์ กัมพูชาทาวน์ ปัญหาอาจจะอาชญากรรมจะรุนแรง สถิติการก่ออาชญากรรมจะเพิ่มขึ้นอย่างมากจากชนชั้นที่มีปัญหา คนจะทำผิดกฎหมายมากขึ้น เนื่องจากไม่รู้กฎหมาย
สรุปประโยชน์ที่ได้ หนึ่ง ได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจ สอง กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาที่ถูกมองว่าด้อยโอกาสนั้นสามารถผลิตแบรนด์รถยนต์เป็นของตัวเองได้ สาม ความด้อยโอกาสของสาวน้อยในเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามทำให้เธอสามารถสื่อสารได้ถึง สิบห้า ภาษา สี่ การใช้ความรู้การเรียนไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนเสมอไป ห้า เราสามารถเรียนรู้ทักษะภาษาได้จากชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว หก เวียดนามเป็นชาติที่พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างก้าวกระโดด เจ็ด ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางของโลกที่ใช้ในการสื่อสาร แปด เด็กชาวพม่าสามารถพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาและทักษะภาษาได้อย่างโดดเด่น เก้า เด็กที่ยากจนหรือด้อยโอกาสก็จะได้รับการศึกษาจนพูดได้สามภาษาหรือบางคนอาจพูดได้ถึงห้าภาษา สิบ เรื่องขยะล้นเมือง
สังคมอาเซียนในสังคมเศรษฐกิจของประชาคมอาเซียนได้ พร้อมทั้งได้รับผลประโยชน์ที่สูงมาก แต่ในประเทศที่ประชากรในประเทศไม่มีทักษะในด้านภาษาของชาติอื่นเลย ก็จะไม่ได้รับผลประโยชน์จากประชาคมอาเซียนเลย และอาจจะเป็นประเทศในการด้อยพัฒนาทางเศรษฐกิจอีกด้วย